ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาให้เจอฉัน
สวัสดีค่ะ วันนี้ลุงพามาชมที่ดิน อีกแปลงนะคะที่ดินแปลงนี้อยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ลมเอ่ยลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไป
อยู่ที่ตำบลเจ้าปลุกอำเภอมหาราชนะคะเป็นที่ดินที่อยู่ติดกับแม่น้ำลพบุรีนะคะ
ไป ไป คนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหนเจ้าลมเอ่ยเจ้าลมพัดไปแห่งใดกันนะ
แยกมาจากถนน ลาดยาวประมาณ 150 เมตรเองที่ดินถมแล้วนะคะท่านที่ชอบบรรยากาศร่มรื่นสงบสงบนะคะ ที่ดินแปลงนี้
ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพบเจอผู้คนนับหมื่นพันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดเธอกลับมา
เหมาะที่จะสร้างบ้านอยู่อาศัยท่านที่มองหาพื้นที่ทำเลมหาราชตำบลเจ้าปลุกนะคะอยู่ใกล้ร้านอาหารครัวทองแดงประมาณ 300 เมตร บรรยากาศน่าอยู่เงียบสงบนะคะ
กันนานแล้วนานเท่าไร
ติดแม่น้ำลพบุรีเลยนะคะ
ยังจดจำทุกคำสัญญาเฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมาอีกครั้ง
พื้นที่ 296 ตารางวานะคะหาที่ดินสร้างบ้านนะคะ บรรยากาศสงบร่มรื่นของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ อยู่อำเภอมหาราชตำบลเจ้าปลุกนะคะ
เจ้าเออเอยฉันไหนเลยไม่เคยจะหวนมา ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาให้เจอฉัน ลมเอ่ยลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไปไปไป คนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้นะเขาอยู่ที่ไหนเจ้าลมเอ่ยเจ้าลมพัดไปแห่งใดกันนะ ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพบเจอผู้คนนับหมื่นพันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดเธอกลับมา กันนานแล้วนานเท่าไรยังจดจำทุกคำสัญญาเฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมาอีกครั้ง
ท่านที่สนใจนะคะชอบที่ดินแปลงนี้นะคะ มาชมที่ดินแปลงนี้กับลุงได้นะคะ ต่อที่
ลมเจ้า
0639320999 สวัสดีค่ะ
เออ